สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศยกเลิกงานแมงปอน้องพู่กันแล้ว จากกรณีน้องแมงปอและน้องพู่กันเรียกได้ว่าตอนนี้ใครๆก็ต้องการตัวแถมคิวแน่นมากๆ ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งคน ที่เคยประกาศตามหาน้องพู่กันตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย ที่กำลังเป็นกระแสล่าสุดทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็ได้ออกมาไลฟ์สด ได้มีบางช่วงบางตอนบอกว่าได้ยกเลิกงานกับน้องพู่กันและน้องแมงปอไปแล้ว พอดีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเกาหลี เลยได้คิววันที่ 22 คุยกันดีลกันทั้งวัน ไม่ได้ดีลมาขายของและไม่ได้จ้าง สงสารอยากให้คนรู้จักอยากให้มี FC อยากให้มาเล่นมาจอยกันพูดคุยกัน เหมือนน้องจะไปรับงานอะไรสักอย่างนี่แหละ ทุ่มหนึ่งน้องมาไม่ได้ก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ให้น้องไปรับงานเลยก็เข้าใจน้องอยู่ ช่วงกอบโกยแคนเซิลคิวน้องไปแล้ว หลังคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากอาทิเช่น ไม่ได้จ้างเขาเลยไม่มา เขามีคนรับงานให้มีรายได้ แต่ก่อนสงสารนะ ตอนนี้ไม่อินและสงสารคนน้ำท่วมมากตอนนี้ ปล่อยเขาไปเถอะเบิ่งแล้วบอกคือ ถ้าเด็กๆอยากมีรายได้ที่มั่นคงมีงานที่ตลอดไป ต้องหาหลักที่มั่นคงตอนนี้น้องจะรู้ไหมว่าเริ่มไม่มีใครเอ็นดูแล้วนะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ